สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นกมีพืชอวบน้ำสวยๆ 1 สายพันธุ์จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ต้นนี้คือ aloe vera hybrid ค่ะ หรือเราเรียกสั้นๆว่า aloe hybrid นั่นเองค่ะ ลักษณะลำต้นนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ต้นของเขาเนี่ยจะใบเป็นแฉกๆ คล้ายกับว่านหางจระเข้ aloe vera hybrid ก็เป็นพืชในตระกูลว่านหางจระเข้ ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดเล็กเหมาะแก่การนำมาเลี้ยงค่ะ และความน่าสนใจของเขา ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ยังมีสีสันให้เราเลือกซื้อหรือว่าเลือกหามาปลูกที่บ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นอโลออกสีขาวๆนะคะ ลำต้นหรือว่าใบจริงๆของเขาเนี่ยเป็นสีเขียว ก็จะมีขาวเป็นจุดๆนูนๆขึ้นมา จากลำต้นจากใบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบเป็นแฉกๆสีขาวค่ะ ส่วนการเลี้ยงการดูแลเลี้ยงคล้ายๆกันกับแคคตัสหรือว่าไม้อวบน้ำเลยค่ะ การให้ได้รับแสงแดดนะคะ จัดเป็นพืชที่ชอบแสงแดด แต่ถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้ใบเขาสวยๆนะคะ ก็แนะนำให้เป็นแดดที่พรางแสงนะคะ กรองสแลนสัก 50-60% หรือเราจะเลี้ยงแดดช่วงเช้าก็ได้นะคะ ไม่แนะนำให้เลี้ยงแดดเต็มๆ โดยไม่พรางอะไรทั้งวันนะคะ แบบนั้นใบของเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ บางใบเนี่ยอาจจะเกิดการไหม้แล้วก็เหี่ยวไปได้นะคะ และไม่ควรเลี้ยงในที่มืดมิดนะคะ ถ้ามืดเกินไปแสงแดดส่องไม่ถึง สีจริงๆของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกค่ะ แล้วก็จะทำให้ลำต้นอ่อนแอด้วย โตช้าด้วยนะคะ อยากให้เขาสีจัดๆสวยๆนะคะ แดดเนี่ยจะต้องพอดีนะคะ แดดครึ่งวันเช้าหรือจะเป็นแดดทั้งวันภายใต้การพรางสแลนก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นสีขาว แต่ถ้าต้นไหนที่เป็นสีส้ม สีแดงนะคะ สีชมพูเนี่ย ถ้าได้รับแดดยาวๆ กรองแสงทั้งวัน สีส่วนที่เป็นสีขอบๆ เป็นจุดๆของเขาจะสวยมากๆค่ะ พูดถึงการรดน้ำต้นนี้นะคะ อาจจะต้องรดถี่กว่าแคคตัสนิดนึงค่ะ สัก 5-7 วันครั้งค่ะ จัดเป็นพืชอวบน้ำอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆค่ะ ส่วนดินนะคะ นกแนะนำให้ปลูกในดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ จะเป็นดินปลูกแคคตัสก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นดินสวนทั่วไปแต่เราอาจจะผสมวัสดุปลูกให้มีความโปร่งมากกว่าเดิมนะคะ วัสดุปลูกที่โปร่งๆนะคะ ก็จะช่วยให้ระบายน้ำได้ดี น้ำจะไม่ขังหรือว่าไม่ชื้นอยู่นานจนเกินไปค่ะ ส่วนปุ๋ยจริงๆแล้วต้นนี้ไม่จำเป็นต้องให้มากเลยค่ะ เหมือนกับแคคตัสเลยนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้าทุกๆ 5-6 เดือนครั้งได้เลย โดยรวมแล้วการเลี้ยงการดูแลก็เหมือนกับแคคตัส รอบการรดน้ำและการให้แสงแดดก็คล้ายๆกันค่ะ แต่เคล็ดลับของนกนะคะ ต้นนี้นกจะรดน้ำบ่อยกว่าแคคตัส หรือว่ารดน้ำเร็วกว่าแคคตัสนะคะ โดยปกติเนี่ยแคคตัสนกจะรดทุกๆ 7 วันถึง 10 วัน แต่ต้นนี้นกจะเริ่มรดตั้งแต่วันที่ 5 แล้วนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ต้นอโลไฮบริดนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ หรือเราจะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ เราก็เลี้ยงจนกว่าเขาจะแตกหน่อออกมานะคะ แล้วเราสามารถแยกหน่อนั้นมาปลูกมาชำให้เป็นอีกต้นหนึ่งเป็นต้นใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับอโลไฮบริดความชอบส่วนตัวของนกเนี่ยแรกๆนะคะ นกยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เมื่อลองซื้อมาเลี้ยงสัก2ต้นนะคะ 2-3 ต้น ก็เริ่มเห็นถึงความมีเสน่ห์ของต้นนี้นะคะ โดยปกติแล้ว ว่านหางจระเข้เปลือกเขาจะบางๆค่ะ แต่สำหรับอโลนะคะ เปลือกเขาเนี่ยจะแข็งๆนะคะ แล้วจุดที่อยู่ตรงลำต้นหรือตรงใบอะค่ะ เขาจะมีสีที่เยอะแยะมากมายให้เราเลือกซื้อเลยนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีส้มนะคะ เดี๋ยวนี้มีด่างเหลืองด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ย ก็อย่าลืมหามาสะสมนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้เนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะ โตไว และเป็นไม้ที่ ไม่ใช่ไม้ที่โตมากนะคะ สามารถเลี้ยง ข้างๆบ้าน เลี้ยงเป็นพื้นที่เล็กๆได้นะคะ เดี๋ยวนกพาทุกคนไปดูอีกสีหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็สีสวยอีกหนึ่งต้นนะคะ เห็นไหมคะว่าลายจุดตรงขอบ ใบของเขาเนี่ยสีเป็นสีชมพูค่ะ ต้นนี้นกเลี้ยงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะ ให้ดอกได้บ่อยมากๆนะคะ ข้างล่างเนี่ยอาจจะมีแห้งบ้าง เพราะว่านกเลี้ยงรอบการรดน้ำรอบเดียวกันกับแคคตัสนะคะ เมื่อเราเลี้ยงให้โตมาสักนิดนึง ใบช่วงข้างล่างก็จะเหี่ยวเป็นปกติ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าด้านบนยอดเนี่ยเขากำลังเดินออกมาเป็นต้นไม้ที่ค่อยๆสูงเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นมาค่ะ ข้างล่างถ้าแห้งมากเด็ดได้เราก็สามารถเด็ดออกได้เลยนะคะ สำหรับต้นนี้ให้ดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ดอกของเขาเนี่ยจะเหมือนกับว่านหางจระเข้เลยนะคะ แต่สำหรับผู้ที่เลี้ยงอโลไฮบริดนะคะ ความสวยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ดอกค่ะ เขาจะสะสมสีของลำต้นหรือว่าสีของใบมากกว่านะคะ แล้วก็ลักษณะของลำต้น ลักษณะของใบที่มีความแปลกความแตกต่างในแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ย่อยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงกลาง อันนั้นเป็นก้านดอกนะคะ เดี๋ยวนกจะเอาดอกให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะว่าลักษณะดอกเนี่ยเขาเหมือนกับว่านหางจระเข้แบบไหนนะคะ อโลไฮบริดพูดถึงโรคและแมลงนะคะ นกเลี้ยงมายังไม่ค่อยเจอโรคและแมลงเท่าไหร่ค่ะ สำหรับอโลที่นกเลี้ยงที่บ้านนะคะ นกจะเลี้ยงแดดครึ่งวันเช้า แล้วก็ตั้งวางไว้ในที่ที่ บางครั้งถ้าฝนตกเนี่ยก็อาจจะมีฝนสาดบ้าง น้องก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็ไม่เน่านะคะ ส่วนโรคก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ แมลงเพลี้ยนะคะ แทบจะไม่เห็นเลยค่ะ อันนี้คือดอกของน้องนะคะ ก้านดอกของเขาเนี่ยจะยาวประมาณ1ศอกค่ะ อันนี้เป็นด้านบนนะคะ ดอกก็จะไล่ๆลงไปเป็นก้านๆนะคะ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียเหมือนกันกับกระบองเพชรเลยค่ะ สามารถผสมเกสรแบบข้ามต้นได้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นตระกูลอโลกับอโลเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถผสมกับแคคตัสได้ค่ะ พูดถึงระดับความทนทาน ความยากง่ายในการเลี้ยง อโลไฮบริดเนี่ยนกว่าเลี้ยงง่ายกว่าแคคตัส หลายๆสายพันธุ์เลยค่ะ เท่าที่นกเลี้ยงมา ยากมากๆที่เขาจะตายนะคะ อาจจะมีโดนน้ำฝนสาดบ้างไม่เป็นไรเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบพืชอวบน้ำสายพันธุ์อโลไฮบริดนะคะ ก็สามารถหามาเลี้ยงมาสะสมกันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ